สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่2ของวันค่ะ เวลกูก็อย่าลืมดูคลิปแรกกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูไก่ค่ะ แต่ไม่ใช่ดูไก่แบบธรรมดาเหมือนที่ดูกันผ่านๆมานะ แต่วันนี้เราก็จะมีเพลงประกอบ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลย
นึกถึงครั้งที่มองตา คล้ายกับโลกจะหยุดหมุนเมื่อตอนที่คุณส่งยิ้มมา ภาพที่เห็นกับตาทำเอาใจฉันแทบละลายมโนว่าเธออยู่ข้างกายจนใครต้องยอมและชิดซ้าย เธอใช่ไหมที่เป็นดังฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปกับอยู่หนึ่งคำที่อยากจะบอกกับคำถามเหล่านั้นที่รอเธอมาช่วยตอบจะรู้ว่าไหมว่าคนคนนี้กำลังแอบชอบทั้งทุกคนทั้งแม้จะแห้วไปขายนอกเคยไปขอไว้พบใครสักคนคนที่รักกันและยอมทนจนวันนี้ได้เจอเธอเป็นหน้ามนฉันจะต้องกอดเธอในการละแม่มนเปรียบเธอเป็นมะม่วงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่มีใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจองต่อให้ใครมาแย่งเราไม่จากกันความรู้สึกดีๆที่มีเธอนั้นจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ผิดทัน เอาเพลงต่อไป
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
เพลงต่อไปต่อเพลงนี้เป็นเพลงเอาผู้ชายร้องแหละเป็นเพลงเหมือนกันแต่ผู้ชายร้องนะคะเพลงต่อไปจะเป็นเพลงเหมือนกันแต่เป็นผู้ชายร้องนะคะ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนก้าวไปที่ก็ลองคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบว่าเธอหมดยาไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนหมดใจที่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยที่ถ้าดีของเราพอมีความหมายจากฉันไป ทำร้ายกันเลย โอ้ขับมาเที่ยวส่งเสียงอีกสักครั้ง
เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่ง วันนี้เราจะทำ3คลิปเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ เราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะทำ